ว่าจนคิดว่า เราอยากออกจากตรงนี้ ออกจากตรงที่ว่าเห็นจิตผู้รู้อะค่ะคือว่าเหมือนมันสุดซอยมันสุดซอยแล้วทีเนี้ย ก็เลยไม่รู้จะถามใครก็เลยอธิษฐานหลวงพ่อปราโมทย์ตอบมาให้แล้วล่ะค่ะแล้ว
ตอบทาง
ตอบทางซีดี
อ๋อ
ตอบทางเทศอีกครั้งต่อไป แล้วทีเนี้ยเหมือนมันตรงเฉยๆโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะที่เราติดขัดแล้วทีเนี้ยพอนางถึงจุดเนี้ย แล้วนางก็ถาม หลายท่านมากถามพระอาจารย์เราด้วย ทีเนี้ยกลายเป็นว่า นางคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรคะปัญญาล้ำคือภูมิตัวเองน่ะยังไม่ถึงแต่ตัวเองไปคิด
อืม อืม
เรื่องจิตผู้รู้แล้วก็เหมือนว่าเหมือนโดนขังที่ว่าอยากออกจากจิตผู้รู้เพราะมันเห็นทีปุ๊บเฮ้ยทำไม
อืม
มันออกจากตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าท่านบอกว่าเพราะว่าจิตเรา มันเห็นเร็ว มันก็เลยเหมือนสันตติ มันเห็นต่ออย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
แล้วทีนี้พอจากนั้นมาพอท่านบอกว่า นางทำผิดนางก็เลยกลับมาเริ่มใหม่มาดูกายดูอะไรใหม่เริ่มจากหนึ่งใหม่เลยอะค่ะ
อืม
เริ่มจากหนึ่งใหม่แล้วช่วงหลังๆมาก็คือมีปัญหาพอจากนั้นก็คือเหมือนทิ้งการปฏิบัติไปเลย
อืม
ทิ้งการปฏิบัติโดยที่เรายังปฏิบัติอยู่แต่ใจเราไม่ทิ้ง ค่ะ
เดี๋ยวนะ เราที่พูดมาก็พูดแล้วนะแต่ทีนี้หลวงพ่อจะพูดอีกมุมหนึ่งนะ คือมันมีเราอยู่คนหนึ่งมีเราเลยแหละ มีเราแล้วเราก็อยากจะรู้อยากจะนั่นอยากจะนี้อยากรู้จักจิตผู้รู้อยากจะพ้นจาก จิตผู้รู้คือมันมีเราจะ หลักการรู้สึกตัวคือรู้เราผู้อยาก
ซ้อนไปอีกเราก็จะไม่ไปซ้อนอีกหรอคะ
ตรงนี้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยมีเราทบทวนเนาะเมื่อกี้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เราอยากจะให้หลุดพ้นเราอยากจะให้วางจิตอะไรทำนองเรื่องจิตผู้รู้นี่นะคือเราเนี่ยจะไปยุ่งเรื่องจิตผู้รู้มากเลย นึกออกไหมมันคือเหมือนกับมีตัวตนมีเราอยากจะไปอะไรกับเรื่องจิตผู้รู้เนี่ย เพราะนั้นรู้สึกตัวก็คือรู้ตัวเราผู้อยากผู้ดิ้นรนผู้คิดค้นแสวงหารู้ตรงนี้เลยเป็นปัจจุบันขณะเมื่อรู้ตัวเราปั๊บ ที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยมันจะกลับเป็นสิ่งถูกรู้ทันทีเลยแล้วก็วาง ตัวเราวางเพราะตัวเราคือขันธ์ห้า ทั้งหมดทั้งสิ้นที่ดิ้นเนี่ยคือรวมหลวงพ่อใช้คำว่าเป็นขันธ์ห้าทั้งยวงเลย เมื่อกี้เนี่ยขันธ์ห้าทั้งยวงเลยทั้งปากทั้งใจทั้งกายขยับขยับแล้วก็เรื่องพูดถึงผู้รู้ผู้รู้จิตผู้รู้ แต่ ไม่รู้ตัวว่าไอ้ตัวเราเนี่ยที่เป็นขันธ์ห้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึด กลับมารู้ตัวเพราะจะพอรู้ตัวเราปั๊บมันจะพ้นจากตัวเราในขณะจิตหนึ่ง
มันอยู่แบบหลวงพ่อว่าได้แป๊บเดียวแล้วมันก็จะไปเกาะ
แป๊บเดียว มันเป็นขณะจิตธรรมะเป็นขณะจิตปัจจุบัน หมายความว่าสมมติว่าขณะที่หลวงพ่อกำลังอธิบายถ้าเห็นตามนะมันจะความรู้สึกว่าว่างเลยคือว่างจากตัวเรา มันจะหยุดดิ้นถ้าเห็นการหยุดดิ้นปั๊บมันจะรู้เลยว่าอ๋อแค่รู้สึกตัวแล้วมันจะหยุดแล้วพอมันเริ่มสตาร์ทใหม่เริ่มสตาร์ทใหม่อยากจะทำความเข้าใจแล้วทำยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเห็นกลับมารู้สึกตัวอีกว่าตัวเราอยากอีกแล้วดิ้นอีกแล้วคิดค้นอีกแล้ว ตรงนี้เป็นเรื่องของความไวของสติสัมปชัญญะที่ต้องกลับมารู้รู้อะไรก็รู้ตัวเราผู้ดิ้นผู้อยากได้อยากจะเข้าใจอยากจะ
ให้เห็นตัวเราใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยถึงเขาบอกว่าให้รู้ตัวเพราะนั้นคำว่ารู้ตัวไม่ใช่ว่าเอาตัวไปรู้ไม่ใช่ว่าเอาตัวไปคิดไปค้นไปหาอย่างนี้ถึงได้มาก็ไม่พ้นทุกข์เพราะเหตุว่าไม่ได้วางตัวเราผู้อยากเพราะตัวอยากนี่คือตัณหาเลยนะ ตัวตัณหาที่คิดค้นที่คิดที่ค้นที่หาแต่ไม่รู้ตัวสักทีเพราะว่าเอาตัวเนี่ยมุ่งแต่จะให้เข้าใจเข้าใจเข้าใจ คือเอาตัวเราอะที่จะให้เข้าใจเรื่องจิตเรื่องจิตหลุดพ้นให้ตัวเราหลุดพ้น
เหมือนมันเร่งตัวเองไป
ใช่แล้วเราไม่เห็นตัวเองตรงนี้
ใช่ค่ะเหมือนมันเร่งตัวเองตอนนั้นรู้สึกว่าสบายสบายนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนตัวเองห่างวัดห่างธรรมะห่างแต่ก็ปฏิบัติอยู่แต่ห่างมาก ห่างในความรู้สึกมากนายยังว่าน่าจะแก้ให้กลับมายังไง
เมื่อกี้ใช้คำว่าตัวเองนึก
ค่ะ
ตรงนี้นะถ้ารู้จักตัวเองมันพ้นทุกข์ในปัจจุบันนะ เมื่อกี้ใช้คำว่าตัวเองตัวเองนั่นแหละให้รู้ตัวเองรู้ตัวนั้นแหละ ครับสมมติเราหลวงพ่อถามตัวเองคำว่าตัวเองหมายถึงใครอ่ะหมายถึงเราใช่ไหมเพราะนั้นรู้ตัวเองรู้เราและตัวเราทั้งตัวจะเป็นสิ่งถูกรู้ขึ้นมาทันทีเลย มันจะเกิดถ้าใครเข้าใจว่าตัวเราเป็นสิ่งถูกรู้เนี่ยการปฏิบัติจะง่ายมากเลย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีตัวเราที่อยากจะรู้นั่นรู้นี่แต่ไม่เคยเห็นว่าถ้าตัวเราเป็นสิ่งถูกรู้แล้วมันจะเป็นยังไง คือตรงนี้ไม่รู้เก็ตหรือเปล่านะ ถ้าตัวเราเป็นสิ่งถูกเราอุปมาอย่างนี้ คนพวกนี้เป็นสิ่งถูกรู้ทั้งหมดเลยนึกออกไหม เป็นสิ่งถูกรู้ทั้งหมดเลยถ้าตัวเราเป็นสิ่งถูกรู้เหมือนกับคนพวกนี้มันจะพ้นทุกข์
คือนานตอนนี้นางเห็นคล้ายๆว่าเหมือนเห็นว่าตัวเราทำงานตัวเรานั่งตัวเราอะไรแต่คล้ายๆว่าเหมือนใจตอนเนี้ย มันอยากหันหลังให้ธรรมะแต่พยายามดูอยู่ค่ะ
อยากหันหลังใช่ไหม
พยายามปฏิบัติก็คือขยับรู้สึกพลิกรู้สึก ก็พยายามให้รู้สึกตัวรู้สึกตัวไว้แล้วก็ดูตัวเองทำงานดูมือดูอะไรทำงานคือเป็นอีกส่วนหนึ่งพยายามดูอย่างเงี้ยดูให้ตลอดแต่ใจนางเนี่ยไม่เอาธรรมะตอนนี้ ปัญหาตรงนี้คือว่าเหมือนอยากหนีจาก การปฏิบัติหนีมันเหมือนเบื่อที่แบบ หลายๆอย่างนะคะ
เพราะตัวนี้มันถ้าโสรามันเกิดความเสื่อมเนาะเสื่อมที่เคยเมื่อก่อนอาจจะเรียกว่า เต็มที่ศรัทธาเต็มที่พอมันเสื่อมปั๊บเนี่ยความเพียรเนี่ยมันจะเริ่มน้อย อย่าไม่อยากให้ตรงนั้นหลุดไปเพราะว่า
ไม่หลุดคล้ายๆนางฟังหลวงพ่อประโมทตอนนั้นคือว่า พอถึงตรงนี้บางทีบางคนยูเทิร์นนางยังหัวเราะเขาอยู่ว่าเฮ้ยยูเทิร์นบางคนพอจะถึงแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาเลยนางยังหัวเราะเขาทีนี้ตัวเองเป็นเองตัวเองคือยูเทิร์นกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
ทีนี้ถ้าเข้าใจที่หลวงพ่อพูดตอนนี้นะสมมติว่า เมื่อกี้บอกว่า เราเริ่มห่างใช่ไหม เราเริ่มห่างแสดงว่ามีเราเป็นผู้เริ่มห่างใช่ไหมก็รู้เราไอ้ผู้ที่จะเริ่มห่างแค่นี้ เท่ากับรู้ถูกตัวแล้วรู้ถูกต้องด้วยเพราะปกติเนี่ยมันลืมตัวแต่ตอนนี้หลวงพ่อกำลังชี้เห็นว่าใครล่ะเป็นผู้เหินห่างคำตอบก็คือเรา รู้เราเลยรู้เราผู้เหินห่างแค่นี้เป็นสติสัมปชัญญะสุดยอดวิชาแล้วจะเหินห่างยังไงก็เถอะแต่ว่าถ้ารู้ตัวเรา ผู้เหินห่าง
เห็นว่าตัวกำลังถอย ใช่ไหมคะเห็นเอาก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เห็นตัวเราผู้กำลังถอยและก็วางไอ้ตัวเราผู้กำลังถอยเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าคือรู้แล้ววางใครล่ะก็วางไอ้ตัวที่มันกำลังจะถอยอ่ะก็คือตัวเองเมื่อวางตัวเองมันก็หลุดพ้นจากตัวเองถูกไหมเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องหลุดพ้นหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากขันธ์ห้าเพราะตัวเองเนี่ย คือภาษาพูดเราเรียกว่าตัวเองแต่โดยธรรมคือมันเป็นรูปนามเป็นกายใจ เมื่อรู้ตัวเราแค่นี้มันก็ พอแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องเอาตัวเราไปทำอะไรเยอะหรอกแค่รู้ตัวเราผู้จะทำอะไรผู้เหินห่างหรือผู้ขยันผู้สุดท้ายรู้แล้ววางอย่างเดียวหมายความว่ารู้แล้วไม่ยึดถือ คนอื่นเข้าใจไหมที่หลวงพ่อพูดอ่ะ ช่วยขยายความหน่อยว่า
ถามเสริมที่เขาคุยเรื่องเรื่อง ถ้าถามว่าการที่เราคิด จากการที่เราเห็นเนี่ย มันความแตกต่างมันจริงๆในภาวะของมันมันเป็น
คือถ้าเราคิดเนี่ยมันมีตัวเราเป็นผู้คิดคือมีตัวเราคือใจอะนะแต่ว่ามันไม่เห็นใจคิดก็เลยเป็นตัวเราคิดเราใช้คำว่าตัวเราคิดเราก็คิดเอ๊ะทำยังไงทำยังไงทำคิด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 แล้วก็คิดไม่ออกอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวไหนไม่รู้ตัวเราผู้คิด ถ้ารู้ตัวเราผู้คิดแล้ววางไอ้ตัวเราเนี่ยหมายความว่าไอ้ตัวนี้แหละ ที่มันจะพ้นทุกข์ได้คือต้องวางตัวเราผู้คิดไม่ใช่ว่าคิดให้ตัวเราได้อะไรมาไม่ใช่ว่าคิดตัวเราต้องไปถึงอะไรอันนั้นไม่ใช่ ให้กลับมารู้ตัวผู้คิด ผู้ค้นผู้ไม่เข้าใจ ผู้เข้าใจวางหมดเลย วางตัวเรา
แต่มันก็ยากยาก
วาง คือถ้ารู้จักแล้วมันไม่ยากเลยแต่ว่ามันยาก
ใช่ใช่ แต่มันก็ยากยาก
มันยากตอนที่ฟังไม่เข้าใจแค่นี้เอง ถ้าเข้าใจวางหมดสมมตินะเดี๋ยวสมมติยังไงวะ มีประเด็นไหนที่เป็นคำว่ายากนะเอาคำว่ายากเลย บอกว่ายากแสดงว่าตัวเราต้องทำอะไรให้ได้สักอย่างถูกไหมแล้วทำไม่ได้ก็เลยสรุปว่ามันยากมาก
บางทีมันมารวมไงคะบางทีมันมารวมบางทีเราก็เห็นบางทีเหมือนเราขาดสติแต่พอเรามีสติปุ๊บเราก็ เห็นว่าเรากำลังพูดเห็นว่าเรากำลังอะไรใช่ไหมคะบางทีมันกลับมารวมอีกบางทีนะอาจจะเป็นพวกที่ประมาณว่าหวังผล แต่ปากนะบอกว่าไม่หวังแต่แท้ๆลึกๆก็คือหวังผล
หวังผลก็รู้ไอ้ตัวผู้หวังผลตัวคนนั้นคือใครก็ตัวเรา
ค่ะ
รู้ตัวเราพอรู้แล้วต้องวางคู่กันเลยรู้แล้วคือไม่เอาใช้คำว่ารู้แล้วไม่เอา เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้ารู้อะไรก็ตามไม่เอาหมดไม่ยึดหมดแต่มันก็ยังอยู่ของมันนะ เนี่ยเราอยู่ด้วยกันเป็นพี่กับน้องเนี่ยรู้แต่ว่าใจต้องไม่ผูกพันเพราะทุกอย่างมันเป็นของไม่เที่ยงต้องตายจากกันถ้ายึดเราก็จะทุกข์กับเขาแต่ถ้าไม่ยึดเขาก็อยู่อย่างเขามีอะไรดูแลกันแต่ใจปล่อยวางเพราะเหตุว่าถ้าไม่ปล่อยวางนั่นคือความทุกข์
นี่แหละค่ะนางปัญหาเราตอนนี้ก็คือกำลังยึดอะไรสักอย่างตอนแรกเกิดอุบัติเหตุเราก็วางได้แต่ทีเนี้ยพอหาอุบัติเหตุมา ก็กลับมายึดเหมือนเดิม อุบัติเหตุเฉียดตายเลยนะคะพากันไปรับปริญญา ก็คือว่านึกว่าตัวเองเป็นวิญญาณออกมาดูแล้ว <laughs> แล้วตอนนั้นก็คือปล่อยได้ก็คือว่าไม่เอาอะไรแล้วแต่พอนานๆไปมันก็ลืมความรู้สึกนั้นก็ลืม
มันกลับมารู้ตัวเราเลยรู้ตัวเรารู้ทั้งตัวเลยเดี๋ยวเมื่อกี้กลับมาเรื่องยากก่อนนะเมื่อกี้แต่จริงๆมันเป็นอดีตไปแล้วแต่ว่าเอาทวนใหม่สมมติว่าตอนนี้ยังรู้สึกปฏิบัติยากเนาะ หลวงพ่อก็จะเหมือนกับว่าจะคุยกันถามว่าใครอ่ะเป็นคนที่บอกว่ายากคำตอบก็คือเราไงถูกไหม พอเรายากก็ให้รู้ตัวเรา เบื้องต้นเนี่ยต้องรู้ตัวเราผู้ยากผู้แบบเหมือนกับว่ายากมากเลยทำไม่ได้ก็ให้รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ย มันทำไม่ได้ คือ ตัวเราเนี่ยมันจะเป็นสิ่งถูกรู้ขึ้นมาทันทีเนาะถูกรู้อะไร ถูกรู้ว่า ตัวเราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เมื่อรู้ตัวเราแล้วก็ วางคือไม่เอา มันตรงนี้ที่เข้าใจยากสักนิดแต่ว่าถ้าเข้าใจแล้วมันเดินหน้าโลดเลยพ้นทุกอย่างเดียว
คือว่าเหมือนพวกเราเข้าใจแต่พวกเราบางทีมันไม่ค่อยเห็น
เอาปัจจุบันก่อนปัจจุบันขณะที่คุยนี้เข้าใจไหมถ้าเข้าใจเอาหลักปัจจุบันที่เข้าใจเนี่ยไปใช้เลยแต่ที่ผ่านมาไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วที่ผ่านมาสมมติว่ารู้ไม่ทันไม่เข้าใจอันนั้นเป็นเวอร์ชั่นเก่าตรงนี้อัปเดตล่าสุดเลย ปัจจุบันขณะนี้ก็คือ
เอาใหม่
ปัจจุบันเลยปัจจุบันหมายถึงว่าขณะที่หลวงพ่อกำลังชี้เนาะถ้าเข้าใจพอเข้าใจปั๊บเนี่ยใช้หลักนี้ในชีวิตประจำวันเลย ใช้หลักนี้แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ สมมติว่ามันไม่เข้าใจจริงๆเนาะพูดอะไรหลวงพ่อพูดอะไรก็แสดงว่ามีเราไม่เข้าใจถูกป่ะ ก็ให้รู้ตัวเราผู้ไม่เข้าใจแค่นั้นแหละไม่ยึดถือไอ้ผู้ไม่เข้าใจ
เนี่ยน้องจะไม่เข้าใจเพราะน้องไม่ค่อยได้ปฏิบัติ
ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังใช่งง เอาเดี๋ยวเผื่อมีคนอื่นเสริมนะบางทีมันช่วยกันได้เอาลองอธิบายเรื่องรู้ตัวเราแล้วก็ไม่ยึดถือ
ได้ น้องที่มาเดินธรรมญาตาใช่ไหม
จะเอาลองตรงที่
หนูก็ความเข้าใจของหนูคือความคิดเราค่ะมันเป็นการปรุงแต่งทุกอย่างมันปรุงแต่ง ปรุงแต่ง ให้เราทำนั่นทำนี่ชอบไม่ชอบส่วนกายมันก็แยกไปอยู่นะ กายมันทำตามสิ่งที่มันสั่ง ใช่ไหมคะ
ทีนี้มัน สิ่งที่เราไม่คือเวลาเราพูดภาษาธรรมะเราจะพูดถึงเรื่องกายเรื่องจิตใช่ไหมคนเรามีกายกับจิตสมมตินะเรื่องเนี้ย ลองดูเข้าใจไหมนะเอาทุกคนเรียนมา ว่าตัวเราเนี่ยประกอบด้วยกายกับจิตซึ่งก็พูดถูกนะแสดงว่ามันต้องมีผู้รู้ใช่ไหม ต้องมีผู้รู้แน่นอนจึงบอกว่ามีกายกับจิต ทีนี้ ถ้าเราไม่เห็นผู้รู้เราไม่รู้จักผู้รู้เราก็วางผู้รู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจะถามเลยว่าเอ้าสมมตินะนี่คุยกันแล้วนะ ว่าคนเราเนี่ยมันประกอบด้วยอะไร
อืม
ตอบธาตุสี่ขันธ์ห้ากายกับจิตอะไรก็ตามหลวงพ่อก็ถามต่อเอาแล้วใครเป็นคนรู้ ว่ามันมีอย่างที่บอก ตรงนี้ต้องหาให้เจอก่อนว่าผู้รู้ ใครเป็นผู้รู้ ทีนี้ใครได้แล้วยังว่าใครเป็นผู้รู้ที่ตอบว่าตัวเรามีประกอบด้วยกายกับจิตหลวงพ่อก็ถามเอาแล้วใครเป็นคนรู้ ตอบตรงนี้เลย
มันไม่มีใช่ไหม
เอาตอบตามที่เข้าใจก่อนใครเป็นคนรู้ นี่ไงตรงนี้มันจุดบอก
ใช่มันใครเป็นผู้รู้
เดี๋ยวนะสำคัญมากถ้าไม่มีคนบอกจะไม่รู้จักเลยว่าผู้รู้เป็นใคร
มันจะเห็น
ต้องมีคนบอกแล้วก็จะร้องอ๋อขึ้นมาโธ่มันยากปากคอกแท้ๆอ้าวตอบถูกนะเนี่ยไม่ได้ตอบผิดแต่หลวงพ่อก็ต้องถามต่อแล้วใครเป็นคนรู้ถึงตอบถูกอ่ะมันต้องมีผู้รู้ใช่ไหมถึงผู้รู้ว่ามีกายกับจิตหรือว่ามีธาตุสี่ขันธ์ห้า
ใช่จริงๆเพราะมันไม่มีคนรู้มันเป็นอะไรที่ลอยขึ้นมาเหรอ
แล้วใครเป็นคนรู้ว่า นี่ไง
<laughs> มันเป็นอะไรที่ลอยขึ้นมาที่เราไม่มี
อ้าวทีนี้นะอ้าวแล้วใครเป็นคนรู้ว่ามันเป็นธรรมชาตินี่ไหมมีผู้รู้อีกแล้ว
มันก็คือธรรมชาติ มันสิ่งแรกอันแรกเลยรู้เพราะว่าหนึ่งเกิดจากสัญญาความจำได้หมายถึงที่เราได้ยินได้ฟังมา อันแรกคือการรู้ด้วยเพราะเป็นตัวเราที่เข้าไปรู้คือตัวเราไปรู้เพราะสัญญาแต่ที่จริงเนี่ยพอเรามาพิจารณาจริงแล้วเนี่ย ไอ้ธาตุสี่ขันธ์ห้ามันประกอบทำงานกันอย่างรวดเร็วเราจึงยึดว่ามีตัวเราเป็นผู้รู้ซึ่งจริงๆไม่ใช่ตัวเราเป็นผู้รู้
เอาแค่นี้ก่อน
แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มัน
แค่นี้ก่อนนะ พ่อเอาสมมตินะหลวงพ่อถามใหม่ กายเนี่ยกายเราเนี่ยนะ ตัวเรานี่เนาะประกอบด้วยอะไร
ก็ธาตุสี่ขันธ์ห้า
ธาตุสี่ขันธ์ห้านะไม่ผิดนะหลวงพ่อเพราะว่าตำราเขาว่าอย่างนั้นจริงๆหลวงพ่อก็ถามต่อว่าใครรู้ถึงตอบถูกอย่างนี้ใครรู้
ค่ะเราว่า
เมื่อกี้ที่โยมพูดเนี่ยมีคำตอบอยู่แล้วนะแต่หลวงพ่อไม่บอกว่าตรงไหนแต่นี้ เมื่อกี้เนี่ยในคำพูดออกมาเนี่ยมันมีคำเฉลยอยู่แล้วเอาหลวงพ่อถามใครเป็นคนรู้ว่ามีกายกับจิต ใครเป็นคนรู้ นี่มันจะพ้นทุกข์ตรงนี้
มันไม่มี
นะ
มันไม่มี
แล้วใครเป็นคนรู้ว่าไม่มี
ไม่มี
เห็นไหมที่ตอบมามันมีผู้รู้หมดเลยนะถึงตอบมานะเพราะฉะนั้นผู้รู้อ่ะใครอ่ะ นี่ไง
แล้วเราก็ต้องวางผู้รู้ให้ได้เหมือนเดิม
มันต้องพบผู้รู้ก่อน
มันต้องพบผู้รู้แล้วทีนี้เราก็ต้องวางผู้รู้ลง
ใช่แต่ตอนนี้เรายังไม่พบผู้รู้ไงเมื่อยังไม่พบผู้รู้มันก็วางผู้รู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องพบผู้รู้เสียก่อนเห็นว่าผู้รู้เนี่ยไม่เที่ยงเหมือนกันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกัน
ก็คือตอนสันตติเนี่ยค่ะตอนที่เราเห็นสันตติใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมันก็จะมีตัวผู้รู้เป็นช่วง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 อยู่ที่ตอนที่เรามีสติ ก็คือกลายเป็นว่าตัวที่ตัวความยึด ของเราที่ยังยึดสันตติที่มองแต่ละช่วงหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมคะ
ทีนี้ปัจจุบันนะ แต่ทีนี้ประเด็นเนี่ยถ้าฟังให้ดีเนี่ยได้ปัญญาสุดยอดเลยนะ เอาเรื่องผู้รู้เนี่ยผู้รู้เนี่ยเมื่อกี้คำตอบมันอยู่ในสองคนที่พูดแล้วแหละเราเจอแล้ว ทีนี้เอาถามใหม่ ที่เรียกว่าตัวเราประกอบด้วยอะไร
ก็กายจิตขันธ์ห้าทั้งหลาย
ใครเป็นคนรู้ เอาท่านยังนึกไม่ออกนะหลวงพ่อถามอย่างนี้ เห็นหลวงพ่อไหมใครเห็น
ตัวเราเห็น มันมีตัวเราเห็น
โยมเข้าใจแล้วยัง อันนี้
มันเป็น
ตัวเราเป็นคนเห็นใช่ไหมตัวเราเนี่ยเป็นคนเห็น ตัวเราเป็นคนเห็น แล้วเมื่อกี้เวลาบอกว่าที่บอกว่าตัวเรามีประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยกายกับจิตหรือว่าขันธ์ห้าใครเป็นคนรู้อ่ะ และสุดท้ายก็รู้ตัวเราแค่นั้นแหละ
รู้ตัวเรา
เพราะตัวเราเป็นผู้รู้ตัวเราเป็นผู้เห็น ตัวเราเป็นผู้ดูตัวเราเป็นผู้มองมันเป็นตัวเราไปหมดเลยทำไมมันเป็นตัวเราเพราะมันไปยึด วิญญาณไปยึดความรู้ไปยึดผู้เห็นไปยึดมาเป็นเราถ้ารู้เราเสร็จแล้วนั่นแหละคือเจอต้นของมันเลยเจอเขาเรียกว่า
พอมารู้ว่าเป็นเราก็แสดงว่าตัวผู้รู้ก็ซ้อนอยู่ข้างหลังอย่างนี้อีก
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่คือตัวเราเป็นสิ่งถูกรู้ขึ้นมาเลยแต่ทีนี้หลวงพ่อเคยพูดถึงว่าอ๋อมันมีผู้รู้ตัวเราสมัยก่อนที่พูดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันจะมาซ้อนอยู่อย่างนี้
ทีนี้พอพูดอย่างนี้ปั๊บก็ตัวเราพยายามใครว่าผู้รู้เราอยู่ตรงไหนเข้าหาอีกเลยหลวงพ่อตอนหลังก็ใช้คำใหม่ก็คือว่าเอามันแค่รู้เราพอเราไม่ต้องไปหามันเพราะว่าถ้าเราไปหามันเราหาไม่เจอเอาเป็นว่าเราเป็นสิ่งถูกรู้ ทีนี้ทวนใหม่นะเอาเห็นหลวงพ่อไหม เห็นหลวงพ่อก็ถามต่อใครเป็นคนเห็น
ก็เรา
พอบอกว่าเราปั๊บมันรู้เราทันทีเลยเก็ตไหมพอบอกว่าเราปั๊บมันจะรู้เราทันที แล้วก็วางเราเสียว่าเราเนี่ยเป็นของที่ยึดไม่ได้เป็นของตายเป็นของเน่าเปื่อยเป็นของตายของตายของตายเพราะฉะนั้นรู้ของตายอย่าไปพึงยึดของตายถ้ายึดมันก็จะตายไปกับมันแต่ถ้าไม่ยึดคือพ้นทุกข์เลยพ้นตายด้วย เก็ตขึ้นไหม
เข้าใจแต่มันก็ยากกันแล้วเราจริงๆเราก็ยังยึด
คือที่มันยึดเพราะขณะจิตปัจจุบันนั้นไม่เห็นเราไม่รู้เรา คือหมายความว่าไม่ชำนาญในการที่จะรู้เราพอไม่ชำนาญปั๊บเมื่อกี้ไงที่ถามว่าตัวเราเนี่ย ตัวเราประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยกายกับจิตใช่ไหมก็แสดงว่าที่รู้ถูกแล้วแต่ใครเป็นคนรู้เราขณะนั้นเนี่ยเรารู้แต่เรื่องกายกับจิตแต่เราไม่รู้เรา เหมือนกับเห็นหลวงพ่อมัวแต่เห็นหลวงพ่อแต่ไม่เห็นผู้เห็นซึ่งเป็นตัวเองเป็นผู้เห็น เพราะนั้นเวลาเห็นหลวงพ่อปั๊บต้องเห็นตัวเองผู้เห็น คู่ไปด้วยแล้วก็สุดท้ายวางหลวงพ่อก็คือไม่ยึดหลวงพ่อแล้วก็ไม่ยึดถือตัวเองนี่เท่ากับว่าวางหมดเลยในขณะจิตปัจจุบัน
คือซ้อนก็เห็นภาพซ้อน สามช่วง ใช่ไหมคะถูก
แต่จริง สามช่วงถ้าสามช่วงนี้แสดงว่า หลวงพ่อจะชี้ไอตัวที่สามมันนะแสดงว่ามีเราไปรู้ตัวที่สามถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นต้องกลับมารู้เราอยู่ดี เพราะมีเราไปรู้ตัวที่สาม ถ้ามีเราไปรู้ตัวที่สามปั๊บมีปฏิภาณไหวพริบคือรู้เราผู้รู้ผู้รู้ ผู้รู้ตัวที่สามแล้วก็วางแค่นี้ เพราะนั้นมันจะ
ก็แค่เห็นตัวที่สามแล้วก็มาจบอยู่ที่ตัวที่สองแล้วก็วางเลย
คือถ้าชำนาญแล้วไม่ต้องไปเห็นตัวที่สามแล้วเพราะ แค่รู้เรามันมีตัวที่สามเรียบร้อยแล้ว แค่รู้เราเนาะมีตัวที่สามเรียบร้อยแต่เราไม่ต้องไปมองตัวที่สามอีกเพราะถ้ามองไปตัวที่สามมันก็มีเราเป็นผู้มองตัวที่สาม มันก็ไม่จบไม่สิ้นเนาะเอาแค่พอรู้เราในปัจจุบันปั๊บจบพอรู้เราในปัจจุบันปั๊บจบรู้ตัวที่เขาบอกว่ารู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวก็คือรู้เราอะไร รู้ตัวคือรู้เรา งงเนาะฟังไว้ก่อน เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ
ถ้าอย่างนี้ได้ไหมคะ คือว่า ไอ้ที่เรามายึดตัวเรา จริงๆแล้วมันก็คือขันธ์ห้าคือถ้าเราว่ามองเห็นขันธ์ห้าเพราะการทำงานของขันธ์ห้าเนี่ยรูปขันธ์นามรูปขันธ์ วิญ
สัญญาสังขาร
รูปขันธ์ เวทนา
เป็นไง
สัญญาสังขารวิญญาณซึ่งมันเป็นการทำงานของขันธ์ล้วนๆ พอขันธ์ทุกตัวที่มันทำงานอย่างรวดเร็ว พอทำงานปุ๊บมันก็เลยเกิดมาเป็นเรียกว่ามีตัวเรา แต่ถ้าเรามองเห็นว่าเรามองเห็นตัวเราปุ๊บถ้าเราเข้าใจว่าตัวเราเนี่ยคือการทำงานของขันธ์ห้าล้วน ไม่ว่ายกตัวอย่างการขับรถเคยถามตัวเองว่าเราขึ้นไปขับใครเรามองกลับมาเราไม่ใช่เราขับแล้วใครขับจริงๆแล้วขับรถเนี่ย มันเกิดจากสัญญาเราเคยเรียนรู้มันคือการทำงานของตัวสัญญาว่าเราเคยเรียนรู้เรารู้ว่าขับรถต้องสตาร์ทอย่างนี้นะเข้าเกียร์อย่างนี้เปิดไฟอย่างนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปิดไฟ คือจริงๆแล้วมันเป็นการทำงานของสัญญา มันเป็นความที่เราเคยเรียนรู้มาถ้าเรามาพิจารณาก็คือไม่ใช่ตัวเราแต่ว่าเป็นการทำงาน ของความจำได้หมายรู้ พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็ไม่ใช่ตัวเราเพราะเราไม่อยู่ แต่ที่เราขับได้เพราะว่า จำได้ว่าเราเคยเรียนรู้มาเราจำได้เราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเกิดมีรถข้างหน้ารถข้างถนนเราก็ต้องเหยียบเบรก มันเป็นอัตโนมัตินั่นคือความจำของเรามันเป็นตัวสัญญา การมองเห็นก็ใช่ไหมคะ
คือที่
คือเราสรุปว่าจริงๆมันเป็นการทำงานของขันธ์ห้ามันไม่ใช่ตัวเราเพราะที่เรายึดว่ามันเป็นตัวเราเพราะขันธ์ห้ามันคุกเขา
ไม่มี ถ้าเห็นตัวเราไม่มี
มันยึดตัวเราทันที ได้
คือโอเคนะคือที่โยมอธิบายคือถูกแล้วเพื่อแยกเป็นรายละเอียด
ไหมคะ
แยกให้เห็นรายละเอียด
ใช่แต่หลวงพ่อเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเห็นทีเดียวยกทั้งเข่งอ่ะ
ยกทั้งพวงเลย
ทั้งพวงเลยหมายความว่าคำว่าตัวเราเนี่ยคือทั้งพวง
ยกทั้งพวงเลย ค่ะ
แต่ถ้าแยกย่อยคือแบบนี้เพราะนั้นที่เมื่อกี้ที่หลวงพ่อคุยเนี่ยคือเรียกว่าเห็นตัวเราทั้งพวงเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
อย่างเช่นเรื่องผู้รู้นะว่า
ค่ะ
อ้าวคนเราประกอบด้วยอะไรมีกายกับจิตใครรู้ว่า ยกตัวเราทั้งพวงเลยเรา
เรา
เพราะนั้นเมื่อรู้เราปั๊บเท่ากับว่าเห็นทั้งพวงแล้วก็วางทั้งพวงด้วย วางทั้งพวงก็เนี่ยวางตอนนี้เดี๋ยวนี้ว่าไอ้ตัวที่นั่งยกมือปันมุมตรงนี้รู้แล้วมีอยู่แต่ก็ไม่ยึดถือ มันจะเดินมันจะนั่งจะนอนคือรู้แล้วไม่เอาเพราะว่ามันจะพ้นพกตรงที่ไม่เอาโยมลองดูนะเวลามันตายเนี่ยไอ้ตัวที่นั่งยกมือเนี่ยตาย แต่ถ้าไม่มีผู้ยึด ตรงนั้นแหละเป็นความไม่ตาย ถ้าไม่มียึดเป็นความไม่ตายทำไมไม่ตายเพราะว่าไอ้ตัวที่ตายคือตัวที่นั่งยกมือนี้ แต่ตัวที่ไม่ยึดคือมันไม่มีตัวมันไม่มีใคร ที่ต้องตายมันเป็นความหลุดพ้นเพราะนั้นเนี่ยการหลุดพ้นคือรู้ตัว รู้ตัวด้วยสติปัญญาว่ารู้แล้วไม่เอาทั้งหมดเลยมันมีอยู่นะเนี่ยนั่งยกมือมีอยู่ดูแลอาบน้ำแต่งผมเหมือนเดิมแต่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาโยมต้องมาบ่อยๆนะ
ค่ะอยากมีเวลานานๆแต่
เนาะ
พวกเด็กๆพากันเล่น
เอานะโอเคนะ
เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ
ได้
เอาแล้วค่ะ
แค่นี้ก็ บุญโกแล้ว
ขอบคุณค่ะไม่เอาไม่เอาท่องเยอะ
สาธุ
ต้อง
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาผู้ท่องด้วยนะท่องไปท่องไปแล้วก็ไม่เอาผู้ท่องนะชัดเจนมากเลยนะ